หมูบอกผมเล่นหมอนวดเมียวเลย
ใช่
เราเจอแล้วที่มันสวนนี่
เอ๋มาไหมอ่ะ
เดินลงบันไดมาแล้ว
เปียบๆเลยป่ะ
เปียบเปียบเปียบ
โอ้โหจอดิ
มันทำไมหน้างั้นนะ
อะไรวะ
ก็ไอคนที่เชียร์เขาโดนไล่ออกจากบ้าน AF แล้วไอคนที่เขาเชียร์โดนไล่จากบ้าน AF
ไม่ถูกใจ
ซันนี่กูออกเลยเทพซันกูออกเลย
ของจริงหน่อยถ้าไอ้คนไทยถูก
ไม่ใช่อะไรนะ AF นอน เมียกูนอน AF กินข้าว ไม่ถามกูเลยเฮ้ยมันกินอะไรที่เราไปซื้อที่ไหน โอ้โหถามกู
เวอร์เวอร์สารพัด
แหม สองสั้นหลังสวน
กล้ากล้าป่ะกล้าป่ะ
เอาเอา
แก้วน้ำน้ำอะไรเนี่ย
ใส่เหล้าปั่นกันหมดแล้ว
เหรอ
เอาจะถ่ายก็ถ่ายเว้ยตั้งกล้องเปิดด้วยนะ
แก้วใคร
นั่นแหละ
แก้วแก้วอะไร
ชนใส่เหล้าปั่นชนกินหมดแล้ว
สารพัดเธอก็ไม่ไหวเธอก็ไปนอน เฮ้ยไม่เอามันมี
นี่